ตัวนี้คืออะไรนะ เรามาดูกันนะคะ เราเขียนเป็นแล้วนี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวย่อนะคะ อ่านว่าอะไรนะ 未来
未来。
โอเค 未来 แล้วเรามีประโยคนึงเขาเขียนมาแล้วเราจะแปลยังไงดีนะ เราไปดูพิมพ์แบบนี้แล้วกันเนาะ ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์นะคะ สลับเป็นภาษาจีนแล้วกันนะคะ 哦，我们要努力工作，我们要努力工作 เราจะต้องทำงานนะคะ โอเค เราไปดูซิ แปลว่าอะไรเอ่ยนะคะ เราจะต้องตั้งใจทำงานนะคะ 努力 努力แปลว่าอะไร 努力แปลว่าขยันใช่ไหม เราต้องทำงานหนัก มันดูแปลโหดเนาะ 工作ก็คือทำงานนะคะ 努力 努力คืออะไร ก็คือความพยายาม 努力ก็คือความเพียรพยายามนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือการใช้ Google Translate Application อย่างง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ skill ในเรื่องเหล่านี้ที่เราจะต้องได้ ก็คือเรื่องของการเขียนแล้วก็การพิมพ์นะคะ ตรงนี้จะสอนไว้ในบท Google Translate Application นะคะ สามารถทักไปที่ @456mbexu นะคะ คัดจีนเคอปุ้ย บทนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ใช้เวลาเรียนประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ตัวนี้ expire 1 สัปดาห์ คัดจีนเคอปุ้ย คุณปุ้ย 再见 @456mbexu。